เอ้ยเอ้ย ตามหาอาร์คไฟ ลบซีซีพร้อม skill หมู่เฮ้ยเฮ้ย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม สวัสดีนะผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนวNAKLASไรและวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในเกม Summoner War Chronicles นะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามารีวิวนะครับ gameplay บรรยากาศในเกมนะครับซึ่งซีรีส์ Summoner War เนี่ยเขาได้นำนะครับตัวละครในเกมเนี่ยมาเปิดในรูปแบบของ MMO นะครับซึ่งตัวละครของเราก็สามารถที่จะเลือกคลาสตัวละครได้นะครับซึ่งคลาสตัวละครเนี่ยดูทางนี้เลยนะครับแบ่งออกเป็น3คลาสนะครับผมคลาสแรกนะครับเป็น mage นะครับผมอ่ะก็ดูภาพตามนี้เลยคลาสที่2นะครับผมเป็นนะครับ heal สนับสนุน support นี่ดู stat สถานะมีคำว่าติ๊งต้องด้วยนะครับอันที่3นะครับเป็น part ของแท้งนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวละครในเกมเนี่ยมันเป็น monster ที่สามารถใช้แท้งได้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราจะเอาแท้งมาอีกเป็นตัวละครหลักของเราเนี่ยผมว่าเละเทะนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกเวทเลยแล้วกัน
두려워해야 할 거야. 나의 마법을.
อ่ะมา รุยกันดีกว่า นี่ ลาพิสว่ะ
먼저 가. 소환사의 힘을 보여줘.
โห มึงเอา3นะให้กูไปเอาตรงนู้น10ตัว แปลกๆ พาท่าวะ โอ้ยมันนำเสนอออกมาในรูปแบบของแบบคนแล้วก็มีแบบเหมือนสัตว์ summoner อะ เป็นตัวแบบเหมือนเป็นตัวแบบ ออกมาช่วยสู้อะ ปกติเราจะเอา summoner สู้กันใช่ไหม อันนี้เป็นแบบอีกยุคหนึ่งที่คนเลี้ยง summoner
소환사인 자네 차례일세.
ฮะมันไม่ไหวแล้วทำไมมาถึงตากูกูจะไหวได้ไงวะเนี่ย
부름에 응답하라.
เอาวะจงตอบรับเสียงเรียกของข้า summon มาแล้ว นี่พูดดำ ดูไม่ค่อยเก่งเลยวะ ก็คือมีบังคับเราด้วยแล้วก็มีบังคับ summoner ด้วย เต็มหลังเวทแห่งแสง
승부를 내 야지.
อ๋อนี่เป็นเอลเนี่ยที่มันบอกว่ามันเรียกว่าเอลไง
갈라군이 말이 맞네.
เฮ้ยมันดูอนิเมะเลยวะ
저건 기대하지 마. 나도 친구가 있거든.
อ๋อนี่ไงดวงตาแห่งอากัส ขโมยมา
계획이 다 틀어지잖아.
โว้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  บูทว่ะ บูทพลังเหรอ ต้องโดนแย่งชิงไปแน่เลยแล้วเราต้องไปตามกลับมา
위험해!
หงายไปดิเฮ้ยแตกสลายเหรอ โอ้มีฉากอนิเมะด้วย สูญหายไม่ใช่แตกสลายแต่สูญหายไป โอ้โห บาดเจ็บว่ะทุลักทุเลสะบัดสะบอม นี่ภาพนี้คือให้เราสัมผัสว่าคุณมาถึงการ Open World แล้วนะครับ ดูผลการ summon ล่วงหน้าได้สูงสุด 12 ตัวแล้ว summon คุณมีโอกาส 12 ครั้งก่อนยืนยัน 12 ครั้งเอาไป ครั้งแรกเลยละกันบอม จัดไปก่อนหนึ่งทีน้ำอีกแล้ว
당신을 위해 흰 치마를 골 랐답 니 다.
ข้าเลือกผ้ากันเปื้อน โอ้ยพัดน้ำ4 ดาว 1 ตัวอันนี้ซ้ำกลายเป็นเศษโอ้เป็นสายฮิวคูดาว60 วิฟื้นฟู HP ของพรรคพวกภายในขอบเขตและเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์อันนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือฮิวแล้วก็เร่ง buff โจมตีมาลุยเลย summon ครั้งที่11ไป ตามหาอาร์คไฟแล้วกันเขาพูดถึงกันเยอะ bug ปะเนี่ยไอดีกูนี่ได้แต่น้ำ อ๋อไอตัวนี้บอมผมจำได้แล้วที่มันเล่นคู่กับลมพัดกากว่ะกูว่าไอตัวเนี้ยรีเลยแล้วกัน เลอะเทอะ เอ้ยเอ้ย บักเลยสมัครใหม่เลย กระแสน้ำของข้าจะช่วยปกป้องเจ้ามองน้ำมาเรียบร้อยเสพซ้ำสองตัวละครเอ้ยมาคู่กับไอ้นี่ไอ้นกนี่เรียกกิฟฟอนลมเอาไว้เร่ง turn นะถ้าเป็นในนู้นได้แต่น้ำ ผมก็งงยังไม่ spawn ได้ธาตุอื่นนอกจากน้ำเลยไอดีกูอ่ะต่อไปเลยแล้วกัน ลุย แสงมืดเหมือนยังไม่มานะ เติม อะไรวะ
이 먼 바다의 노래를 부를게.
เฮ้ยนามิมะเนี่ย มาทั้งเหมือนมันอยากให้กูไปแบบเพอร์เซดอนหรือเปล่าเนี่ยแปลกๆว่ะคือแม่งอ่านก็รู้แล้วว่ากากไม่มันไม่ใช่ตัวแรกที่เราควรมีไงตัวแรกที่เราควรมีควรจะเป็นตัวที่โจมตีหมู่ได้ฟาร์มไวนึกออกปะตัวแบกอ่ะตัวพวกนี้มันไม่แบกเราไม่ได้หรอกตัว จ้างได้นะครับพร้อมเล่นแบบยาวๆลมโจ๊กลม
바람 같은 절단 마술 을 보시라.
เป็นไง jokeลมนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะผมว่าเพราะว่ามันเป็นตัว damage 30 วิปาไพ่ไปข้างหน้าเพื่อโจมตีเหล่าศัตรูน่าจะหลายตัวนะเพราะว่ามันตีเป็นขอบเขตปะต่อครับผม รอบนี้ไฟ ดูนะดูปากผม แล้วเป็นอาร์คไฟด้วยนี่แต่ว่ามันจะจบคลิปไวไปไง
열기조차
ไม่ใช่ละเสียงผู้หญิง
독함을 선사할게.
โอ้ย ใครวะเนี่ย ราชินีน้ำแข็งแต่เป็นไฟ เหลือเชื่อ โจมตีธรรมดา100 damage ต่อ1ฮิตปล่อยน้ำแข็งโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงนะหลายฮิตด้วยเพราะว่ามันเขียนต่อฮิตนะไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็สร้างแสงออโรราโจมตีศัตรูภายในขอบเขตและไล่เอฟเฟกต์ลดความต้านทาน cri โอ้ลด cri ตีหมู่โอ้ยตัวนี้มันน่าจะแบกได้อยู่นะมันน่าสนใจแต่ว่าคือเรามาสุ่ม12 ครั้งต่อไปเลยแล้วกัน ตามหาอาร์คไฟ ลบซีซีพร้อม skill หมู่เฮ้ย ถ้ามาไม่ได้สุ่มต่อนะ คือผมแม่งแบบโคตรดวงแบบคือผมไม่อยากเอ่ยอ่ะปากของผมอะแบบให้โชคชะตามันกำหนดดีกว่าเพราะถ้าผมพูดออกมามันจะมามันสมพรปากผมเป็นคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไงเชื่อเราได้แล้วเนี่ยอาร์คไฟเนี่ย <laughs> ได้โคตรยากนะเพื่อนปลดเอฟเฟกต์ CC ทั้งหมดนะโดนที่อะไรมาก็ลบ CC ทิ้งทั้งหมดหากปลดสำเร็จภูมิคุ้มกันก็คือจะไม่ติด CC อีก7วิแล้ว skill การโจมตีก็คือจะปล่อยดาวออกมาจากฟ้าแล้วเพิ่ม damage ด้วยทำ damage นะครับ 100% ของ def ของตนเองต่อฮิตเพิ่มปริมาณ damage ที่ได้รับไม่ใช่เพิ่มปริมาณเราเจ็บนะดาบนั้นนะมันเป็น debuff ให้คนที่โดนปักไปอ่ะเจอกันเจอเซิร์ฟจริงเว้ยไอ้น้อง see you again ไปละอาร์คไฟกูถือว่าคลิปนี้เราสมพรนะครับสมพรนะอะไรอีกอ่ะ โอ้ย ไวมาก เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออิฟฟิกลมเหรอเอ้ยคิเมล่าลมเหรอทำไมมันมาในรูปแบบน่ารักขนาดนี้ ทำไมมันน่ารักจังวะจริงๆมันเป็นกระทิงยักษ์ไม่ใช่เหรอวะส่งเสียงคำรามพ่นหนามไปรอบๆเพื่อโจมตีเหล่าศัตรูยั่วยุศัตรูรอบๆและเพิ่ม crit rate ให้พรรคพวกรอบๆเชิดเด้ skill มันก็คือใช้แล้วก็ยั่วยุ7วิเพิ่ม crit ให้คนอื่นแล้วทำ damage เป็น max เปอร์เซ็นต์อ่ะไปกันต่อดีกว่าครับ roll ที่สี่ ยังไงน้ำนี่ไงโอ้โหปากกูพอ
사랑하는 먼 바다의 노래를 부를게.
เหมือนเดิม นามิ ไปอย่างไวเลยมึงจำได้ฮิวเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะคือผมเป็นคนความจำดีมากครับ นี่ไงเป็นไงแต่จำได้แป๊บเดียว แต่ถ้าไม่เคยลืมก็ไม่เคยลืมเธอ เขียวคิเมล่าอีกหรือเปล่าเนี่ย
바람을 타고 온 안개도 내 모습이야.
ตัวอะไรอ่ะ ไม่มีดวงตาอ๋อเปิดตาพลายโอ้ว่าแล้วจบกัน พายลม ฮิวแล้วก็บวกภูมิคุ้มกันโจมตีจะทำให้ cooldown skill ของเป้าหมายเริ่มใหม่อีกครั้ง reset cooldown ศัตรูนี่มันสาย PVP หรือเปล่า summon ต่อ เติม ลมอีกแล้ว
스치는 바람에 마음을 담 아서.
พัด โอ้ยตัวอะไรเนี่ย เอ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ๋อผมจำได้แล้วที่กลางโล่กัน damage เลยอ่ะที่มันกลางโล่กัน damage เลยแต่ว่ามันเป็นธาตุไฟไงที่เราใช้คืนชีพพรรคพวกที่ตายแล้วฟื้นฟู HP ของเราและจะฟื้นฟู HP ใหม่อีกครั้งหนึ่งหากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์เสริมพลังหรือลดพลังบนตัว โอ้ถ้าสุ่มได้แบบนี้ตอนเซิร์ฟจริงได้แต่ซับนี่ตายพอดี ร้องอ่ะ เอ้ยหรือว่า ไม่ใช่แล้วคิเมล่าไฟ เหวี่ยงกรงเล็บที่แหลมคมใส่ศัตรู3ครั้งและทำให้ศัตรูถูกเผาไหม้ อาร์คไฟได้แล้วคิเมล่าได้แล้วหมีที่เรายังไม่ได้วาคิลลี่ก็ยังไม่ออกจิตก็ไม่ออกอีฟิกก็ไม่ออกโจออกแล้วโจรสลัดไม่ออกระเบิดออกแล้วพายออกแล้วนักบวชออกแล้วแจ็คโอเรนเตอร์ไม่ออกอย่าออกอะดีแล้ว ผมว่า summon ธรรมดา1ครั้งโชว์ไป เติม เกินไปเปล่า ไป มาผมว่ามา อุ้ยใช่ว่ะดิม มาว่ะ แปลอีกหนึ่งที อย่าย่อท้อ ไป น้ำวะ มายืนยันการ summon ไปเลย นี่มาหมดแล้ว summon beginner กูเอาละครับผมก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็พามาดู gameplay คร่าวๆนะครับของเกม Summoners War ใน Beta Test นะครับผมแล้วก็เปิดกาชานะครับผมวันนี้ตามหาอาร์คไฟนะครับต้องบอกเลยว่าสมพรปากจริงๆตอนนี้ผมไม่กล้าพูดกล้าด่าใครแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ปากผมมันกายสิทธิ์เหลือเกินนะครับผมไม่กล้าขออะไรแล้วนอกจากร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรงนะครับมีคนดูเยอะเยอะ10 ล้าน100 ล้านพันล้านไปเลยหัวล้านไม่เอาหัวไม่ต้องล้านเนี่ยครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/NAKLAS Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน